แผงสกปรกทำยังไงนะครับให้สะอาดตามไปดูกันครับวันนี้ ขั้นแรกนะครับเราก็ต่อก๊อกน้ำจากด้านล่างนะครับขึ้นมาด้านบนก่อนเลยแล้วก็ฉีดน้ำไปให้ทั่วนะครับเพื่อลดแรงตึงผิวนะครับเวลาที่เราขัดทำความสะอาดเราก็ใช้น้ำฉีดให้ทั่วเลยแล้วก็ลงด้วยแชมพูนะครับอาจจะเป็นแชมพูล้างรถก็ได้หรือว่าซันไลต์ก็ได้แล้วเราก็ใช้เครื่องนะครับเครื่องปั่นเพื่อขจัดคราบขจัดคราบสกปรกของแผงนะครับใช้เครื่องปั่นถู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 ไปเรื่อยๆเลยนะครับตามภาพเลยถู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 ให้ครบทุกแผงจนสะอาด หลังจากที่เราถูแล้วนะครับเราก็ใช้น้ำสะอาดฉีดล้างฟองนะครับล้างโฟมฟองต่างๆที่เกิดขึ้น ไล่อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้แผงสะอาดแล้วก็สามารถกลับมาเป็นแผงใหม่อีกครั้งให้เราได้นะครับ การล้างแผงนะครับอย่างน้อยเราควรจะทำปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเพื่อขจัดคราบสกปรกนะครับเวลาที่มีคราบสกปรกแผงเราก็จะผลิตไฟให้เราได้น้อยตามไปด้วยนะครับ อยากได้สาระดีๆแบบนี้มาฝากกันบ่อยๆอย่าลืมกดหัวใจนะครับหรือกดบันทึกเพื่อติดตามดูในครั้งต่อๆไปครับ